ต่อจากนี้ไป ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟัง รายการเพลินภาษานานาสาระ ดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภณ สาธรสำริดผล สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านต้อนรับทุกท่านสู่รายการเพลินภาษานานาสาระทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี อืมช่วงนี้นี่มี ละครซึ่งเพิ่งจะ จบ ลงไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองคือเรื่องคณิกาบางกอก คณิกาบางกอกนี่เป็นเรื่องราวของ นางคณิกาสามคนซึ่งก็พยายามต่อสู้ดิ้นรนเพื่อที่จะไป ให้หลุดพ้นเพื่อรักษาศักดิ์ศรีอะไรของตัวเองเราจะไม่พูดกันถึงรายละเอียดของ ของของตัวเนื้อเรื่องละ มันอาจจะมีคำถามขึ้นมาว่า ทำไมถึงใช้คำว่า คณิกา แล้วคณิกาแปลว่าอะไร เอาเป็นว่าโดย รูปคำเนี่ยคณิกาเนี่ยแปลโดยปริยายว่า หญิงงามเมือง คือ ถ้าแปลกันตามตัวหนังสือเนี่ยต้องพูดว่าเป็นนางของหมู่คณะ คือนั่นแปลว่า เป็นนางของบางหมู่บางคณะเท่านั้น มันไม่ใช่เป็นนางสาธารณะ แบบ โสเภณีเหมือนที่ที่ในเรื่องเนื้อเรื่องมันกล่าวถึง แล้วก็ถ้าถามว่าอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนี่ เท่าที่สืบค้นมาก็พูดตรงกันว่าอาชีพโสเภณีนี่แหละเป็นอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดละ คือมันมีมาทุกยุคทุกสมัยแม้กระทั่งจนปัจจุบันนี้ถึงจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ตามแต่แต่มันก็ไม่อาจปฏิเสธว่า นางคณิกาหรือโดยปริยายที่คนไทยใช้ในความหมายว่าโสเภณีนั้นเนี่ยมีมาช้านานแล้ว เอาล่ะเราไปคุยกันเรื่อง นาง คณิกาซึ่งอยู่ในพระพุทธศาสนา สามสี่ คน เอ่อข้อมูลวันนี้ได้จากนิตยสารศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งขอขอบคุณผู้เขียนที่ใช้นามปากกาว่าสอศรีมาด้วยนะครับ นางโสเภณี สี่นาง คืออัมพปาลี อภัยมาตา วิมลา และอัตถกาสี อันนี้เป็นอดีตโสเภณีซึ่งบวชเป็นภิกษุณี จนมาอยู่ ใต้ร่มพระศาสนาขึ้นมา มีเรื่องที่ เอ่อ พระอาจารย์ มหาสังเวย ดอกเตอร์บรรจบบรรณรุจิ ท่านได้เขียนถึงภิกษุณีสมัยพุทธกาลผู้สำเร็จอรหัตผลไว้อย่างน่าสนใจ คือโดยปกติแล้ว ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราไป กดขี่ข่มเหงทางเพศกันหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนอย่างเมืองไทยอย่างเงี้ย จะหาภิกษุณีณนาทีนี้ไม่ได้หรอก ถ้าคุณจะบวชเป็นภิกษุณีคุณต้องเดินทางไปประเทศอื่น เช่นศรีลังกาเป็นต้น เอ่อ เขาพูดกันในรูปงานวิจัยชื่อว่าภิกษุณีกับการบรรลุอรหัตผล แล้วก็มีเขียนกันไป หลายเรื่องทีเดียว คือภิกษุณี ผู้ที่จะมาบรรลุอรหัตผลนั้นหมายถึง ถ้าเป็นพระทั่วไปก็คงจะเป็นพระอรหันต์ประมาณอย่างนั้นนั่นแหละ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มีภูมิหลังมาจากวรรณพราหมณ์วรรณกษัตริย์ มีไม่มากหรอกที่จะมาจากวรรณแพทย์ ก็คือพ่อค้าเนี่ยมี มีรูปหนึ่งเท่านั้นซึ่งมาจากวรรณสูตร ซึ่งก็คือผู้ที่ใช้แรงงาน ที่น่าสนใจมากมีภิกษุณีอยู่สี่รูป อาชีพดั้งเดิมเป็นโสเภณีมาก่อน คือท่านเหล่านี้เนี่ย จะพูดว่าไม่มีวรรณะ จริงๆแล้วของ อินเดียเขาก็มีสี่วรรณะคือกษัตริย์พราหมณ์แพทย์และสูตร ส่วน กันทานที่เราบอกเป็นอีกหนึ่งวรรณะนั้นเนี่ยไม่อาจจะนับว่าเป็นวรรณะได้หรอก เพราะว่าเออเป็นผู้ที่เกิดข้าม ข้ามวรรณะกัน เช่นพ่อเป็นแพทย์แม่เป็นสูตรอะไรอย่างเงี้ยนะ ออกลูกมาก็เป็นจันทาน ซึ่งแปลว่าผู้แตะต้องมิได้ ทีนี้มาถึงตรงนี้ ภิกษุณีสี่รูปที่เอ่ยชื่อมาเนี่ย จะบอกว่าไม่มีวรรณะมันก็ เป็นวรรณะที่เรียกว่าโอปาติกะ โอปาติกะนี่คือกลุ่มผู้ที่ไม่มีพ่อแม่คืออุบัติขึ้นมาเลย เหมือน เหล่าพญาครุฑพญาครุฑพญานาคพวกเนี้ยก็จะมีอยู่กลุ่มที่เป็นโอปติกะขึ้นมา คือภิกษุณีสี่รูปที่ว่านี้เนี่ยครั้งเป็นทารกถูกนำไปทิ้ง แล้วก็มีผู้ใจดีเก็บมาเลี้ยงไว้ โตขึ้นก็เป็นคนสวย อีท่าไหนไม่แน่ใจถึงได้ประ ประกอบอาชีพโสเภณีก่อนจะอุทิศตนบวชเป็นภิกษุณีสี่คนที่ว่านี้คืออัมพปาลีอภัยมาตาวิมลาและอัตถกาสีมีข้อสังเกตเกี่ยวกับอาชีพโสเภณีดังกล่าวว่าน่าจะต่างจากอาชีพนางคณิกาอยู่บ้างแล้วก็ อย่างที่ได้พูดแล้วว่า ความหมายของคำว่าคณิกาแปลว่านางของหมู่คณะ ซึ่งก็เป็นเฉพาะบางหมู่คณะเท่านั้นไม่ใช่นางสาธารณะอย่างอย่าง โสเภณี เช่นนางอัมพปาลีเป็นคนงามมีฐานะทางสังคมสูงมาก ได้รับการแต่งตั้งจากสภาของแคว้นวัชชี หมู่คณะที่เธอไปเกี่ยวข้องก็อยู่ในแวดวงของพระราชาบ้างละราชบุตรบ้างละพระสหายสนิทเท่านั้นแล้วก็มีค่าตัวแพงลิบลิ่วเลย นางคณิกาที่ได้รับการยกย่องสูงส่งใน วรรณกรรมวรรณคดี ที่น่าจะเห็นชัดคือเรื่องกามนิตวาสิฏฐี เป็นนางคณิกาของเมืองอุเชนีซึ่งเป็นที่ชื่นชมมากตั้งแต่พระราชาลงมาจนถึงสามัญชน พวกเธอพวกเธอเหล่านั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นมงกุฎดอกไม้หลายสีสถิตอยู่เหนือฐานศิลา คำว่าคณิกาจึงน่าจะต้องตีความกันว่า เป็นโสเภณีหรือเปล่า คือการที่คนไทยเรามองว่า ก็ ก็ได้เงินได้ทองจากการไปขายบริการทางเพศมันก็เรียกว่าโสเภณีทั้งนั้นแหละจะปรับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นมันก็ไม่น่าจะได้หรอก ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย นางอัมพปาลีซึ่งมีฐานะทางสังคม ค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็มีความมั่งคั่งเนี่ยเนาะถึงขนาดว่า ได้ ถวายสวนมะม่วงขนาดใหญ่ทีเดียว สวยงามร่มรื่นถวายแด่พระพุทธองค์นั่นก็แปลว่าเหตุเกิดในสมัยพุทธกาล เพื่อปรับแต่งให้ถวายสวนมะม่วงเนี่ยปรับแต่งเป็นพระอาราม ไม่เพียงแต่เท่านั้นเมื่อวันที่เธอกำหนดวันจะทำบุญถวายอาหารแล้วก็ถวายสวนมะม่วง แด่พระพุทธองค์นั้นเนี่ยพระราชาแห่งเมือง ก็มาขอว่า ขอให้เลื่อนวันทำบุญออกไปอีกสักวันหนึ่งได้ไหมเพราะว่าก็ พระราชาก็อยากจะ อยากจะได้วันนั้นที่ที่เธอกำหนดเอาไว้เนี่ย นางอัมพปาลีก็ไม่ ไม่เลื่อนออกไปตามพระประสงค์ ถึงแม้จะมีการ เสนอชดเชยเงินให้เป็นแสนนางก็ไม่ยอมอยู่ดีแล้วก็ยังท้าทายด้วยว่าต่อให้ยกเมืองสาวิตถีที่ครองอยู่เธอก็ไม่ยอมนั่นก็แปลว่านางอัมพปาลีมีอำนาจค่อนข้างที่จะมาก นางอัมพปาลีมีภูมิหลังอย่างไรเกิดวรรณะไหนไม่มีใครรู้ รู้แต่ว่าเธอสวยมากแล้วก็เฉลียวฉลาดเมื่อได้รับการแต่งตั้งโดยสภาแคว้นวัชชีให้เป็นนางคณิกาของเมืองเวสาลี คืออย่างนี้ เมืองเวสาลีหรือไผ่สาลี เป็นเมืองหลวงของแคว้นวัชชีว่างั้นเถอะ พอเธอได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนางคณิกาของ เมืองเวสาลีแล้วเนี่ยเธอก็ยื่นเงื่อนไขขอความสะดวกสบายความเป็นอิสระความเป็นส่วนตัวไว้ค่อนข้างที่จะสูงมาก คือต้องมีบ้านนะต้องมีทรัพย์นะมีสวนส่วนตัวด้วยนะรวมไปถึงข้าทาสบริวารรถ เทียมม้าด้วย คือไม่มี พระราชาหรือราชวงศ์องค์ใดใช้บริการของนางคณิกา คือนางอัมพปาลีได้เกินกฎที่กำหนดนั่นก็คือครั้งหนึ่งก็คืนหนึ่งเท่านั้นและ ด้วยราคาที่แพงลิบลิ่ว คืนหนึ่งประมาณห้าสิบกหาปณะถ้าจะเทียบเท่ากับเงินก็น่าจะหนักประมาณสักสองร้อยบาทนี่มันไม่ใช่เรื่อง เรื่องน้อยๆแล้วล่ะ มีอยู่นะเอ่อมีอยู่ คนหนึ่งซึ่งได้ใช้บริการนานถึงหนึ่งสัปดาห์ เป็นพระราชารูปหล่อมากซึ่งนางก็พึงพอใจแล้วก็ได้ให้ พระโอรสแก่พระราชาองค์นั้นแต่เดี๋ยวคงต้องพักกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาคุยกันต่อว่าพระราชาผู้ที่ได้ใจของนางอัมพปาลีไปถึงขนาดที่นางยอมมีพระโอรสให้นั้นเนี่ยคือใครสักครู่เดียวครับ
ถึงเวลาเปิดประสบการณ์ด้านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร
It's time to experience new way of learning English for communication.
ภาษาอังกฤษในอุตสาหกรรมการบิน
May I see your boarding pass, please? Now, sit back, relax, and enjoy the flight.
ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยว
We had like to give you a warm welcome to City of Angel.
และภาษาอังกฤษในงานบริการโรงแรม
How may I best assist you? We hope you enjoy the stay at our hotel.
เสริมทักษะการเรียนรู้เพิ่มเติมกับเราได้ที่คณะศิลปศาสตร์ราชมงคลธัญบุรี ดับเบิลยู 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 ดอท แอล เอ อาร์ ที เอช ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
คุณทราบหรือไม่ว่า บุหรี่เป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคมะเร็ง โรคหัวใจ และหลอดเลือด หลอดเลือดสมองตีบ ถุงลมโป่งพอง วัณโรค คลอดก่อนกำหนด ภูมิแพ้ และอีกสารพัดโรค
และคุณทราบหรือไม่ว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยมะเร็งปอดจากบุหรี่ พวกเขาไม่ได้สูบ แต่คนในครอบครัว และคนรอบข้าง สูบ
อย่าให้บุหรี่ทำลายสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก บุหรี่เลิกได้ถ้าใจสู้
สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ขอร่วมส่งกำลังใจในการลด ละ เลิกบุหรี่ ปรึกษาได้ที่สายด่วนเลิกบุหรี่ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์
พลังสร้างสรรค์ทางความคิด สู่ศิลปะการใช้ชีวิตอย่างยั่งยืน ศาสตร์และศิลป์ คิดค้น ออกแบบอย่างสร้างสรรค์ ด้วยการผสมผสานวัฒนธรรมกับความเป็นไทย คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี พร้อมส่งมอบองค์ความรู้และวิชาชีพที่หลากหลาย เปิดสอนในหลักสูตรปริญญาตรี หลักสูตรศิลปะบัณฑิต ทัศนศิลป์ ศิลปะไทย ศิลปะศึกษา จิตรกรรม ออกแบบนิเทศศิลป์ นวัตกรรมการออกแบบผลิตภัณฑ์ร่วมสมัย ออกแบบผลิตภัณฑ์ ออกแบบภายใน และหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต นาฏศิลป์ไทยศึกษา ดนตรีคีตศิลป์ไทยศึกษา และดนตรีคีตไทยสากล ต่อยอดองค์ความรู้กับหลักสูตรปริญญาโท ในสาขาวิชาทัศนศิลป์การออกแบบ รายละเอียดเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม สอง เจ็ด แปด เก้า ศิลปกรรมศาสตร์ นำความรู้สู่การพัฒนา สร้างรากฐานความเป็นไทย
รายการเพลินภาษานานาสาระ สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
เอาล่ะกลับมาคุยกันเรื่องนางคณิกาชื่ออัมพปาลีอีกว่าได้ พึงพอใจราชารูปหล่อ ถึงขนาดยอมมีพระโอรสให้เนี่ยคือใครท่านพูดนี้ก็คือพระเจ้าพิมพิสารนั่นแหละ นามพระโอรสก็คือวิมลโกณฑัญญะซึ่งต่อมาก็ได้ออกบวชแล้วก็บรรลุ อรหัตผลไปแสดงธรรมโปรดมารดาผู้มีศรัทธาแล้วก็สละชีวิตฆราวาสออกบวชจนบรรลุอรหัตผลไปในที่สุด พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยมีพระชนมายุน้อยกว่า พระพุทธเจ้าอยู่ห้าพรรษาได้ชื่อว่าเป็นเจ้าชายรูปงามผิวดังทองคำนางอัมพปาลีหลงไหลถึงขนาดให้ช่างเขียนรูปประดับห้องนอนไว้เป็นที่ระลึกเลยทีเดียวพระเจ้าพิมพิสารเองก็เคยตั้งนางสารวดีขึ้นเป็น คณิกาแห่งราชคฤห์แต่ก็ไม่เป็นที่นิยมสักเท่าใดอันนี้เราพูดกันเรื่องของเอ่อนางคณิกาที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากเราจะไม่พูดถึงนางคณิกาที่อยู่ใน เมืองไทยแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากอันนี้อดจะพูดถึงไม่ได้ความจริงก็เคยพูดถึงแล้วล่ะ ถ้าท่านไปที่กรุงเทพแถวแถวเยาวราชแถวแถวตรอกเต๊าเนี่ย ตรอกเต๊านี่ปัจจุบันก็คือถนนเจริญกรุงซอยสิบสี่ มาทางที่เป็น ใกล้ๆกับมูลนิธิปอเต็กตึงประมาณอย่างนั้นอยู่ตรงข้ามกันกับ สน สนอะไรสักอย่างหนึ่งดูซิจะบอกชื่อก็จำไม่ได้สละเป็นว่า บริเวณตรอกเต๊านี่เมื่อก่อนนี้ในสมัยรัชกาลที่สามนี่ พวกผู้ชายนี่รู้จักกันดีเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นย่านโคมเขียวคือเป็นซ่องโสเภณีว่างั้นเถอะ มีรูปแบบชั้นสูง คือทั้งตรอกอ่ะ มี โรงโสเภณีอยู่ให้เลือกหลายระดับมีโรงหนึ่งซึ่งเป็นซ่องโสเภณีที่คนนิยมมากแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นชนชั้นนำด้วยในที่นี้ก็คือโรงยายแฟง ยายแฟงบางทีก็เรียกกันว่าย่าแฟง พูดกันเป็นภาษาบ้านๆก็ต้องเรียกว่าเป็นแม่เล้าของ ของโสของสำนักโสเภณีแห่งนี้และยายแฟงหรือย่าแฟงนี้ก็มีฐานะร่ำรวยจากการเปิดกิจการเริงรมย์ที่ว่านี้ในสมัยรัชกาลที่สามนี่ เป็นที่รู้จักกันดีว่า พระองค์ท่านทรงศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า คือถ้าใครสร้างวัดเนี่ยจะถือเป็นคนโปรดประจำรัชกาล ดังนั้นเนี่ยพวกขุนนางชนชั้นสูงคนมีฐานะร่ำรวยทั้งหลายจึงนิยมสร้างวัด และแน่นอนว่า หนึ่งในนั้นก็คือยายแฟงซึ่งเป็นคนที่ร่ำรวยและ ศรัทธาต่อพุทธศาสนาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็เลยรวบรวมเงินทองร่วมกับบรรดาลูกๆแม้ต้องบอกว่าลูกๆนางเองก็ไม่ได้ว่าลูกของนางทั้งหมดหรอกแต่ในที่นี้ก็คือนางคณิกาคือหญิงงามเมืองทั้งหลายในสำนักแล้วก็สร้างวัดแห่งใหม่ขึ้นมาในปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ในสมัยนั้นนี่ไม่มีชื่อเป็นทางการชาวบ้านเรียกแต่ แต่เพียงว่าวัดใหม่ยายแฟง น่าจะเป็นวัดที่สร้างใหม่โดยยายแฟงก็เลยเรียกกันว่าวัดใหม่ยายแฟงมีเรื่องเล่า กันว่าในงานสมโภชวัด แห่งนี้ ยายแฟงก็ไปนิมนต์มหาโต ไปเทศในงานสมโภชฉลองการสร้างวัดมหาโตคือใครมหาโตก็คือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตหลวงปู่โตของวัดระฆังนั่นแหละ มหาโตนี่ท่านเป็นพระที่ เทศแบบ ขวานผ่าซาก เทศไปตรงๆว่า เจ้าภาพทำบุญด้วยทุนรอนจากผลอย่างนี้นี่ผลอย่างนี้คือเงินจากโรงโสเภณีนี่ ย่อมให้อานิสงส์เพียงสลึงเฟืองของเศษบุญเท่านั้น นั่นแปลว่าได้บุญเพียงเศษเสี้ยวน้อยนิดไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยยายแฟงได้ฟังดังนั้นก็ โกรธมากจนเกือบจะได้ด่าพระตามภาษา แม่เล้าแล้วล่ะแต่ด้วยความที่มหาโต ซึ่งต่อมาก็คือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเนี่ยเป็นพระสงฆ์ที่ผู้คนในรั้วในวังต่างก็นับถือกันมากยายแฟงก็แสดงความไม่พอใจด้วยการยกเครื่องกัณฑ์เทศกระแทกถวายไป หลังจากเหตุการณ์วันนั้นเนี่ย ยายแฟงก็ยังไม่แล้วแก่ใจ เหมือนกับอยากจะแก้หน้าว่างั้นเถอะ จึงได้ไปนิมนต์ทูลกระหม่อมพระจากวัดบวรนิเวศวิหารซึ่งต่อมาทูลกระหม่อมพระในที่นี้ก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ที่สี่มาเทศหวังจะแก้หน้าจากการเทศของมหาโตในคราวก่อนแต่ การกลายเป็นว่าทูลกระหม่อมพระก็เทศนาไปในทำนองเดียวกันว่าหากจะทำกุศลด้วยจิตขุ่นมัวก็จะได้ผลน้อย ถ้าเป็นความเห็นของอาตมาแล้วคงจะตัดสินให้ได้บุญเพียงสองไผ่เท่านั้นหนักเข้าไปอีกคือสลึงเฟืองก็ว่าน้อยแล้วนะไผ่น้อยกว่าสลึงเฟืองนี้เป็นมาตราของเอ่อหน่วยเงินในสมัยก่อนจะด้วยซ้ำไป ยังไงก็ตามแต่เรื่องราวข้างต้นก็เป็นแต่เพียงเรื่องเล่า ในตอนเริ่มเริ่มสร้างวัดจะจริงเท็จประการใดอันนี้ ไม่สามารถที่จะ หาหลักฐานยืนยันอย่างชัดเจนได้เพราะมันไม่เหมือนสมัยนี้มีวิดีโอมีการถ่ายทำอะไร มันก็ไม่ได้มีผลหรอก ต่อมา จนถึงสมัยรัชกาลที่สี่คราวนี้ท่านก็ขึ้นครองราชย์ละลูกหลานของยายแฟงก็บูรณะวัดใหม่แล้วก็ขอทูลเกล้าขอพระราชทานนามวัด รัชกาลที่สี่ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามวัดมาให้ว่าวัดคณิกาผล แปลว่าวัดที่สร้างด้วยผลประโยชน์ของหญิงงามเมือง ภายในวัดคณิกาผลถ้าเผื่อว่าท่านผู้ที่สนใจ ไปสักการะบูชาเนี่ยท่านก็น่าจะต้องไปที่วิหารซึ่งมีเอ่อที่พระอุโบสถซึ่งได้ประดิษฐานหลวงพ่อทองคำเป็นพระพุทธรูป ประธานศิลปะสุโขทัย สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามซึ่งทุกวันนี้เป็นพระพุทธรูปสีทองอร่ามแต่สันนิษฐานว่าในอดีตน่าจะเป็นองค์สีดำมาก่อนเพราะว่ามีองค์จำลองสีดำ ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปปางบำเพ็ญทุกขกิริยา มีหอระฆัง แบบก่ออิฐถือปูนแบบเก่าซึ่งก็สวยงามมากทางด้านหลังตอนนี้นี่มีอาคารย่าแฟงซึ่งเป็นอาคารที่สร้างใหม่ เมื่อสักประมาณสี่สิบกว่าปีมีรูปปั้นยายแฟงครึ่งตัว ภายในตู้กระจกก็มีข้อความบัน จารึกไว้ว่าวัดคณิกาผลนี้สร้างเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก โดยคุณแม่แฟงบรรพบุรุษของตระกูลเปาโรหิตซึ่งก็ถ้าท่านจะไปสักการะบูชาก็อาจจะไปขอพรเพื่อจะสมหวังในความรักโชคลาภแล้วก็หน้าที่การงานด้วย ตำนานแม่เล้าเจ้าสำนักนางโลมสร้างวัดในตอนต้นต้นรัตนโกสินทร์มันยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้หรอกเพราะว่าหลังจากที่ยายแฟงเสียชีวิตไปแล้วลูกสาวชื่อว่านางกลีบ สาครวาสี เรียกกันทั่วไปว่าแม่กลีบแม่กลีบก็ดำเนินกิจการหญิงงามเมืองต่อมาเรียกว่าโรงแม่กลีบ ก็เป็นซ่องโสเภณีคราวนี้ยกระดับดูดีขึ้นไปอีกเป็นซ่องชั้นสูงหรูหราตกแต่งด้วยข้าวของอย่างดีแม่กลีบก็เจริญรอยตาม มารดาก็คือยายแฟงในการทำนุบำรุงพุทธศาสนาก็สร้างวัดขึ้นมาในที่ซึ่งเป็นสวนดอกไม้ของยายแฟงห่างจากวัดคณิกาผลไปประมาณ สามร้อยเมตรอยู่ปลายปลายตรอกเตาในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ด ซึ่งตอนนั้นก็เป็นปลายรัชกาลที่สี่ละ ได้รับพระราชทานนามวัดว่าวัดกันมาตุยาราม แปลกันโดยรูปศัพท์แปลว่าวัดที่มารดาของนายกันเป็นผู้สร้างจริงๆแล้ว ลูกชายของนางกลีบนี่ชื่อกันแต่สะกดกอไก่ไม่หันอากาศนอนเนน ทอนางมณโฑการันไม่ใช่กอแม่อากาศนอนหนูซึ่งก็ ทำไมถึงได้ชื่อว่ากันซึ่ง มาจากไหนใช่ไหมก็มาจากการยกลูกชายใส่กันเทศสมเด็จพระพุทธาจารย์โตด้วยความเชื่อว่าจะได้เลี้ยงง่ายว่ากันว่ามีการเขียนสะกดผิดไปเป็นกันคือกอไม่หันอากาศนอนหนูก็เลยปล่อยไปจนถึงปัจจุบันนี้ในเวลาต่อมาในกันก็เข้ารับราชการเป็นมหาดเล็กและก็ได้นามว่าพระดรุณรักษาวัดกันมาตุยารามเป็นวัดขนาดเล็กอยู่ในพื้นที่ชุมชนเชื้อสายจีนภายในวัดมีสิ่งก่อสร้างสำคัญเช่นพระอุโบสถประดิษฐานพระประธานนามว่าพระอริยกันมหามุนี มีจิตรกรรมพุทธประวัติวิจิตรสวยงาม สันนิษฐานว่าน่าจะวาดในสมัยรัชกาลที่ห้ามีเจดีย์ทรงระฆังคว่ำแบบลังกาสีขาวสร้างเลียนแบบธรรมเมฆถูกของอินเดียซึ่งเป็น ทรงเจดีย์ที่มีสองแห่งในประเทศไทยเท่านั้น นอกเหนือจากที่วัดจันมาตุยารามแล้วอีกแห่งที่สร้างเป็นทรงนี้ก็อยู่ที่วัดสุมนัสราชวรวิหารซุ้มประตูทางเข้าวัดก็เป็นงานบุญปั้นที่วิจิตรสวยงามมากมีศาลเจ้าแม่กวนอิมอยู่ด้านหน้าด้วย มีอาคารทรงโดม มีป้ายติดไว้เหนือประตูข้อความว่าอนุสาวรีย์คุณแม่กลีบ พระมารดาพระดรุณรักษา กันสาครวาสีผู้สร้างวัดกันมาตุยารามเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ด แล้วก็มีรูปปั้นครึ่งตัวของคุณแม่กลีบอยู่ในตู้กระจก วัดคณิกาผลกับวัด กันมาตุยารามเป็นวัดที่สร้างจากเจ้าสำนักโสเภณีผู้ร่ำรวยแม้นหลักความเชื่อทางพุทธศาสนาเรื่องการสร้างกุศลแล้วเนี่ย ยายแฟงเอ่ยแม่กลีบเอ่ยจะได้บุญไปเพียง เศษเสี้ยวแต่ว่าการเวลามันผ่านไปผ่านไปก็คงจะไม่มีใครไป ไปนึกถึงแล้วล่ะโดยส่วนตัวคิดว่าการที่มีแค่ใจกุศลน่ะ ส่วนเงินนั้นเนี่ยจะบอกว่าเป็นเงินที่ไม่บริสุทธิ์มันก็ เขาก็ไม่ได้ไปคดโกงใครไม่เหมือนกับขุนอินทรประมูลซึ่งถ้าหากว่าเอ่อไปลองค้นประวัติก็จะพบว่าวัดขุนอินที่อ่างทองเนี่ยเอ่ออันนั้นสร้างขึ้นมาจากเงินที่ไปโกงเขามาอันนั้นถ้าตายไปก็ตายไปเป็นเปรตแต่ว่านางเอ่อนาง เยแฟงกับแม่กรีดไม่น่าจะไปเป็นเปรตอาจจะด้วย ด้วยเหตุของการที่เรา เราต้องยอมรับใน แรงศรัทธาเหมือนเหมือนกันกับที่นางอัมพปาลีเอ่ยใครต่อใครเอ่ยซึ่งจากแม่เล้าจากโสเภณีแต่นั้นก็เป็นนางคณิกาก็ไม่ได้เป็นนางโสเภณีทั่วไป ซึ่งก็ยังได้บรรลุอรหัตผลด้วยซ้ำไปวันนี้คุยกันจากเรื่องคณิกาบางกอกจนมาสุดที่วัดกันมาตุยารามแล้วก็วัดคณิกาผลหวังว่าท่านผู้ฟังจะได้เพลิดเพลินไปกับสาระที่ได้หามาให้ แต่เพียงเท่านี้กลับมาพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า
รายการเพลินภาษานานาสาระ สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ